สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Factor ควบคุมและดูแลเรื่องการลดน้ำหนักที่มีประสิทธิภาพด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ สนใจโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สาม
กลับมาอยู่กันต่อในช่วงที่สองนะคะช่วงนี้กับ Real Life Idol ค่ะยังคงมาพูดคุยกันกับแขกรับเชิญของเราวันนี้นะคะยังอยู่กับพี่แจ็คไฮแจ็คเหมังก
เย
ใช่แล้้ว แต่ก่อนอื่นนะคะ
ร
ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีของเราค่ะ นี่เลยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร S Factor ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยควบคุมและดูแลเรื่องของการลดน้ำหนักที่มีประสิทธิภาพด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ วันนี้มาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษเลยค่ะ หนึ่ง กล่องมี สามสิบ ซอง ราคาปกติอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท แต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย สอง กล่อง เราลดให้เลยทันที หนึ่งพัน บาท เหลือเพียงแค่ สี่พัน บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาสอบถามได้เลยค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สอง และ ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 สาม ค่ะ
นี่ไงช่วงนี้ใครอยู่บ้านเยอะๆใช่ไหมกินแต่แบบเนื้อกินแต่เนื้อแป้งอย่างเดียว
อืม กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน
อืม
มันไม่ค่อยได้ปล่อยออกไงมี่ให้
ใช
S Factor ช่วยได้
ค่ะ
อ่ะกลับมาคุยกันต่อกับแขกรับเชิญของเรานะคะอย่างที่เมื่อกี้แนะนำไปเราเรียกพี่แจ็คเนี่ยว่าพี่แจ็คแต่จริงๆเนี่ย
ครับ
อืม
คนหลายคนรู้จักกันว่าไฮแจ็คเหมังกร
ใช่ใช่
เราอยากรู้ว่าอันนี้มันคือเดี๋ยวนะอันไหนคือชื่อเล่นอันไหนคือชื่อจริงอันไหนคือนามสกุลคือยังไงง
อืม
<laughs> ไฮแจ็คคือชื่อเล่น
ง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เหมังกรคือชื่อจริงตามบัตรประชาชน
อ๋อ
อ๋อ
ใช่แล้ว
อ๋อตอนแรกเราเข้าใจว่าเหมังกรคือนามสกุล
นามสกุลใช่ไหม
อ๋อแต่จริงๆแล้วคือชื่อจริง
ใช่
แล้วไฮแจ็คล่ะคะ
แล้วนี่คือชื่อ อืม
ไฮแจ็คก็คือจริงๆเราชื่อแจ็คนะครับชื่อ
อ๋
แจ็คเฉยๆ
แจ็ค
อ
แจ็คเฉยๆเสร็จแล้วทีนี้ก็อย่างที่บอกว่าเรามาจากไฮไฟ
เลย อ๋
โอ้
ทีนี้ตอนที่เขาให้ให้กรอกให้เลือก
อ
username
ค่ะ
อ๋อเราก็จะเล่นคำนิดนึง
เราก็เออไฮไฟก็บวกบวกกับแจ็คก็เป็นไฮแจ็ค
ไฮแจ
อ
แต่มันก็มีความหื
็ค
ม
มายนะไฮแจ็คก็คือหมายถึงว่าโจรสลัดใช่ไหมบนปล้น
อ๋
อ๋อ
บนเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไฮ
อ
อ๋อ
แจ็คส่วนเหมังกรเนี่ยก็เป็นชื่อจริงตามบัตรประชาชนแต่ว่าเราเปลี่ยนมาหลายรอบแล้วนะเปลี่ยน
กี่รอบ
อ๋อเห
มาหลายชื่อ
คะเนี่ย
รอ
ถ้าปัจจุบันเดี๋ยวกันนะห้ามั้งห้าชื่อแล้วมั้ง
โอ้
แล้วแล้วคือปัจจุบันชื่อที่ปัจจุบันนี้ก็คือ
โห
ไม่ใช่ชื่อปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนจากเหมังกรแล้วแล้วก็เป็นหัสเวท
อุ้ยก็เพราะนะ
หัสเวทอ่ะเดี๋ยวเริ่มแรกเลยเกิดมาเนี่ยชื่อรักศักดิ์รักศักดิ์ศรีอะ
ค่ะ
รักษาก็เก๋
รักศักดิ์ศรี
โอ้ยเป็นคนชื่อเก๋ตลอดเว
อ่ะฮะรักศักดิ์แล้วก็มาเป็นบดินทร
อ่าฮ
บดินทร
อืม
ะ
คือบดินไม่มีการันบดินทร
อ่าฮะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็มาเป็นเอ่อเหมังกร
ค่ะ
พอเหมังกรเสร็จแล้วก็มาเป็นหัสสุเวช
อ๋อ
อ๋
โอ
ใช่
อ โอ้โห
้ชื่อดีหมดเลย
ชื่ออยู่
ห้า
ชื่อเก๋หมดเลย
อะไรเนาะ
รอบ
แต่ว่าคือแต่ว่าเหมังกรเนี่ยก็คือเหมือนกลายเป็นชื่อที่หลายคนจำไปแล้ว
สี่ชื่อสี่ชื่อ ใช่ก็เป็นช่วงแบบว่าสิบห้าปีที่เปลี่ยนมาก็คือคนรู้จักอยู่ในช่วงช่วงไฮแจ็คเหมังกร
โอ้นานเนาะนาน
อื
ใช่ใช่
เนาะ
ม
ใช่
เอาแล้วทำไมต้องสิบห้าปีแล้วจู่ๆถึงตัดสินใจเปลี่ยนมาเป็นชื่อใหม่
เปล่าก็ ก็มีคนแนะนำอะไรอย่างเงี้
ว่ายัง
อ๋
ยว่าว่ามี
ไงแสดงว่าสายมูเตรูแน่เลย
อ
ใส่มูใส่มูใส่มู
ใส่มูตัวพ่อเหรอ
ค่ะ
<laughs> ใช่
ยังไง
ก็ศึกษาไปเรื่อยๆพอมีคนแนะนำหรืออะไรว่าเอ้ยมันมีบางตัวเป็นกาลกินีอยู่นะไม่ไม่เชิงกาลกินีแต่ว่าแต่ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นเอ่อ ตัวอักษรตัวอื่นจะดีกว่า
อ๋
มงคลกว่านี้จะปัง
เราก็มงคล
อ
กว่านี
กว่านี้ใช่ก็เลย
้ อะไรอย่าง
ค่ะ
ไปเปลี่ยนอะไรเงี้ยเป็น
งี้
แล้วแล้วทำไมถึงแบบเปลี่ยนหลายรอบหลายรอบแสดงว่ารอบแรกก็ยังไม่
ทัศเวช
work รอบสองก็ยังไม่ work เงี้ยเหรอคะ
คืออย่างชื่อบดินทร์เนี่ยครับเป็นชื่อที่พระสังฆราชตั้งให้
โอ
โอ
คือคุณ
้
้
แม่ทำงานอยู่ใกล้ๆกับเอ่อวัดวัดบวรมั้งที่บางลำพูใช่
อ๋อ
อ๋อ
ไหมวัดบวรมาตอนนั้น่สมัยนั้นเอ่อ
ค่ะเอ อค่ะ วัดบวรที่บางลำพูใช่ค่ะ
ใช่ใช่พระสังฆราชอยู่ที่วัดบวร
โอ
วัด้บวรหรือวัดเบญวัดบวรบวรบางลำพูนั่นแหละ
เอ๊ะหรือว่าวัดเป็น เออตรงนั้นแหละที่มันมีโรงเรียน
แม่ก็เลยไปขอชื่อให้ลูกก็เลยเป็นบดินทร์เนี่ยแหละ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อันนี้อันนี้เสร็จแล้ว จริงๆแล้วก็มงคลนั่นแหละพระสังฆราชตั้งให้เนาะแต่ว่า
ใช
ค่ะ
่
ด้วยความที่ตัวเราเองอะไรเงี้ยก็คือบอกว่าไปเปลี่ยนเห็นว่ามีบอใบไม้มีอะไรสักอย่างอะไรประมาณเนี้ยก็เปลี่ยนไปเรื่อยแต่ว่าคงจะจบที่ชื่อนี้ละแต่เคยพูดกับพ่อกับแม่นะว่าแบบเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราไปอยู่อีก
อ่าอ่าอ่า
step อันนี้คือ step กลางคนใช่ไหม
ค่ะ
คือเกินไปนี่ step จะกลับมาเปลี่ยนชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้ก็คือรักศักดิ์
เป็นชื่อ
อ๋อคือพอ
คืออย่า
แรก
เราได้ทุกอย่างที่เราโอเคแล้วเราเข้าที่แล้ว
ใช่คืออย่า ใช่เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วสิ่งที่พ่อแม่ตั้งให้คือมงคลที่สุดแล้ว
พ่อแม่ตั้งให้ โอ้ก็จริง
ต่อให้ไม่ถูก
อืมจริง
เนาะ
อักขระต่อให้ไม่ถูกแบบอะไรก็ตามอ่ะ
อืมอืม
ค่ะ
เราคิดว่าพ่อแม่คือ
อืม
ที่สุดแล้ว
ที่สุดละ ที่สุดแล้วอ่ะอือฮึ
อืมก็จริงนะเออแต่ว่าในวันที่แบบบางทีเรายังต้องดิ้นรนยังต้องไขว่คว้ายังต้องคือเก่งบวกเฮงเนี่ยอาจจะต้องอาจจะต้องใช้อย่างอื่นช่วยหน่อย
ใช่ใช่ เออใช่ อ่าฮะ
อ่า
แต่พอถึงจุดหนึ่งที่มันทุกอย่างเข้าที่เข้าทางเราไม่ได้ต้องการอะไรกว่านี้แล้วเรามั่นคงแล้ว
ใช่ไม่ไม่ได้ใช่ครับ
กลับไปสู่ที่เดิมของเราพ่อแม่เราให้มา
ใช่จุดจุดเดิมก็
ค่ะ
โอ้น่าสนใจนะ
ตั้งใจแล้วก็คิดว่าคงต้องกลับไปเปลี่ยนนั่นแหละเพราะว่าคิดว่าคงคงดีที่สุดไม่นานไม่นาน
อีกไม่นานใช่ไหมอีกไม่นานนี้
แล้วชื่อที่พ่อแม่ตั้งให้ก็เพราะมากเลยนะเก๋มากรักสักเท่
กลับไปที่รักศักดิ์ รักศักดิ์ศรีอะเนอะรักศักดิ์เนอะเราก็มองแล้วก็ไม่มีนะมีแค่รัฐมนตรีกระทรวงอะไรไม่รู้ว่าชื่อรักศักดิ์เหมือนกัน
เก๋นะคะ
อ๋
อ๋อ
เออใช่แล้วก็เราไม่มีแล้วอะ
อ
ไม่ค่อยได้ยินเท่า
ก็ไม่เคยได้ไม่
ค่ะเก๋เก๋
ไหร่
ค่อยได้ยินใช่ครับ
อืมแล้วก็อย่างที่บอกไปว่าด้วยความที่คนเนี่ยก็จะเข้าใจว่าเป็นไอดอลตัวพ่ออยู่แล้วในเรื่องของการที่เป็นเก้งตัวพ่อ
อืม
ความเป็น แอล จี บี ที เนี่ยด้วยความที่เมื่อก่อนมันก็ไม่ได้เปิดกว้างเหมือนตอนนี้ ตอนนั้น
อืม
อือฮึ
ใช้ชีวิตยังไงคะลำบากไหมกว่าจะผ่านจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมาได้
อืม
ก็ แอล จี บี ที สมัยก่อนก็ไม่มีเนอะไม่มี
ค่ะ
ค่ะไม่มี
คำนี้อะไม่มีคำ
ค่ะ
ไม่มี
ย่อไม่มีคำเต็มอะไรสักอย่างอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ถามว่า <laughs> ใช้ชีวิตเป็นยังไงก็คือใช้ชีวิตปกติเพราะเราเป็นคนที่เปิดเผยไม่เคยที่จะบอกใครแบบกำกวมหรืออะไร
อือหือ
เอาแล้วในขณะที่หลายคนคือกลัวกลัวมากตอนนั้นแล้วทำไมถึงพี่ไฮแจ็คถึงแบบอุ๊ยฉันกล้า
แบบว่า คือโดยพื้นฐานของตัวเองเนี่ยเป็นคนที่รักความเป็นตัวเองมากๆแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็รักแล้วก็รู้สึกแบบ ชื่นชมความเป็นตัวเองอะ
ภูมิใจ อืม
ในในการที่เราตัดสินใจอะไรต่างๆนานาหรือความเป็นตัวเองอะคือหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับสองเป็นสองสิบคนก็สิบแบบร้อยคนก็ร้อยแบบเราคิดว่าเราก็คือหนึ่งหนึ่งก็คือหนึ่งไฮแจ็คเหมังกรเนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเราไม่มีอะไรที่จะต้องเป็นเป็นคือถ้าคนจะชอบเราหรือจะเลือกเราทำงานก็ชอบในแบบฉบับของเราอะไรประมาณอย่างเงี้ย
ค่ะ อือหือ
แล้วก็ เขาเรียกว่ารักจิตใจของตัวเองอะไม่ว่าการตัดสินใจอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นการที่จะผ่านพ้นในช่วงที่
ค่ะ
แอล จี บี ที หรืออะไรก็ตามเนี่ยไม่รู้ไม่รู้สึกอะไรใช้ชีวิตปกติมากๆเลยใน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ส่วนของคนที่ยอมรับไม่ได้ก็เป็นส่วนของเขาไม่ใช่ส่วนของเราใน
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนที่เขายอมรับเราได้แล้วก็ทำงานร่วมกับเราได้ก็ก็เป็นเรื่องดีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเหมือนอย่างบางคนจะมีอย่างบางคนที่เป็นผู้ชายแล้วรู้ตัวเองเนี่ยว่าเราเป็นเพศที่สามแต่ไม่กล้าเปิดออกมาเพราะกลัวว่าเอ้ยเดี๋ยวคนจะไม่รับเข้าทำงานเดี๋ยวคนจะไม่ให้เป็นพิธีกรหรือว่าแบบทำงานตรงนู้นตรงนี้เราไม่กังวลเลย
อ๋อ อืม
เราไม่กังวลเลย
คือถ้าคิดว่าเขาติดอยู่ตรงนั้นก็ไม่ต้องเลือกเราเลย
แล้วเราก็ไปคิดแทนคนอื่นไม่ได้เพราะว่าเออเขาอาจจะอยู่ในสังคมที่ที่แบบนั้นที่แบบว่าเขาจะเปิดเผยแล้วมัน
อือฮึคือทุกคนก็มีเงื่อนไขของตัวเองเงื่อนไขชีวิตของตัว
คือ เงื่อนเงื่อนไขของตัวเองใช่
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวก็ตามจริงๆแล้วว่าบางคนบอกว่าพ่อแม่ไม่รู้อะไรเงี้ยจริงๆ
เอง ค่ะ
อืม
ค่ะ
แล้วพ่อแม่ที่เลี้ยงลูกอ่ะแจ็คว่าเขารู้งั้นแหละเพียงแต่ว่า
ค่ะ
ค่ะ
เขาก็ให้เกียรติลูกเนาะที่ที่
อ่า
ค่ะ
จะแบบว่าลูกแบบเป็นยังไงก็แล้วแต่ยังไงก็คือลูกอะไรเงี้ยหรือบางคนที่โทษนะครับก็คือหมายถึงอยู่ต่างจังหวัดหรืออะไรประมาณเงี้ย
ค่ะ อ่าฮะ
ก็คือกลับไปช่วงเวลาสั้นๆ แล้วบางทีเขาก็อาจจะแยกแยะแค่กระเทยกับผู้ชายแค่นั้นเองอะไรเงี้ยใช่อืมใช่ก็
เนาะสมัยนั้นเขาจะยังแบบยังแยกไม่ได้ว่าถ้าชายรักชายมันจะมีแบบต้องแต่งหญิงไหมต้องแต่งชายอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ไบเซ็กชวลอย่างเงี้ยเกย์อย่างเงี้ยเขาอาจจะไม่รู้ก็ได้อะไรเงี้ย
อืม คือกระเทยก็คือกระเทย
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับ
แค่นั้นถ้าไม่เป็นผู้ชายปั๊บก็เรียกว่ากระเทยหมดอย่างนี้
ใช่ถ้าไม่เป็นผู้ชายก็เรียกว่ากระเทยหมดอะไรประมาณ
อืม
อื
เงี้ยอ่ะอาจ
อ๋อ
ม
จะเป็นส่วนนั้นก็ได้
แสดงว่าเราก็ no สน no care อยู่แล้ว
ไม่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 ได้สนไม่ได้เลยเลย
แต่เราโชคดีที่แบบพ่อแม่
อ๋อ
ครอบครัว
เข้าใจ
ค่ะ
พ่อแม่เข้าใจก็คือเราไม่ได้ทำอะไรเกินเลยจนเป็นขนาดแบบว่าเราเป็นเกย์เนอะเราก็ไม่ได้แบบไปแต่งหญิงไปอะไรเงี้ยก็คือ
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
มันไม่มีอะไรที่แบบมันดูแล้วน่าเกลียดหรือว่าเกินไปอะไรเงี้ยก็
ค่ะ คือมันอยู่ในจุดที่ว่าพ่อแม่ก็ให้เกียรติเราเราก็ให้เกียรติพ่อแม่เราเหมือนกัน
ใช่เขาให้เกียรติเราใช่ใช่
อืม
อื
เขาให้เกียรติเรา
ม
แล้วแสดงว่าการใช้ชีวิตที่กว่าจะผ่านมาสำเร็จได้จนถึงทุกวันนี้เนี่ยมันยากไหมคะมันต้องมีอุปสรรคแหละจอยเชื่อว่าอย่างนั้น
ก็มีอุปสรรคบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็อย่างที่บอกว่าส่วนคนที่ไม่ชอบเนี่ยเขาก็คือไม่ชอบอะเนาะหมายถึงว่าเราก็ไปเปลี่ยนแปลงความคิดเขาไม่ได้อันนั้นก็เป็นส่วนที่ในกลุ่มที่เราอาจจะไม่ได้แบบกว้างมากๆเหมือนสมัยนี้อะไรเงี้ย
ค่ะ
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 หมายถึงการทำงานสมัยก่อนนะนะถ้าเขาบอกว่าเอ้ยเขาไม่อยากทำงานร่วมกับคนประมาณเอ่อเกย์
ค่ะ
แอล จี บี ที หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยมันก็มีครับบางส่วน
มีไหมที่ท้อแบบท้อจังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีช่วงนั้นไหม
อ๋อ เออมันก็ก็มีคิดบ้างแต่ไม่ถึงกับไม่ไม่ถึงกับท้อเราก็จะได้ร่วมงานกับคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ก็ยอมรับได้นั่นแหละแต่
อืม ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ในส่วนของบางทีเราก็ไม่ไม่ได้รับรู้ในส่วนของคนที่เขาไม่ทำงานร่วมกับเราเราก็ไม่ได้รับรู้ในส่วนนั้นเพราะว่างานมันก็ไม่ได้มาถึงตัวเราอะไรเงี้
ค่ะ
อื
ยที่จะปฏิเสธอะไรเงี้ยครับ
ม
แสดงว่าเราก็ happy กับทุก
อืม
แฮปปี้แฮปปี้
สถานการณ์เลย
คือแสดงว่าแบบเหมือนสิ่งที่เราเป็นน่ะมันก็เป็นการสกรีนคนที่จะมาอยู่รอบข้างเราไม่ว่าจะเป็นในการทำงานการใช้ชีวิตสังคมอยู่แล้ว
แฮปปี้ ใช่ ใช่เลยประมาณ
อื
อ๋อ
นั้นคือคนที่อยู่รอบข้างก็คือหมายถึงว่าเขาเขา
ม
accept ในตัวเราทั้งหมดแล้วไม่ว่าเป็นเพศการใช้ชีวิตหรือว่า
อืมก็ดีนะ อืม
อะไรต่างๆทัศนคติอะไรต่างๆคือเขาเห็นแล้วเขาถึงเข้ามาอยู่รอบๆตัว
อ๋อ
ค่ะ
เรา
อืม
อืม
ก็ดูเป็นคนที่แบบว่าใช้ชีวิตได้แบบว่าโดยที่แบบไม่ต้องเครียดไม่ต้องกังวลอะไร
อ่ะ
ไม่เครียดอ่ะ
เยอะแยะเลย
ค่ะ ซึ่งพอพูดแบบนี้แล้วปั๊บเนี่ยแน่นอนอย่างที่เราบอกว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยบางทีก็อาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของงานอย่างเดียวอาจจะเข้ามาด้วยวัตถุประสงค์อื่นอย่าง
<laughs>
อืม
เช่นหัวใจหรืออะไรที่พัฒนาไปมากกว่าหัวใจอย่างนี้
ค่ะ
เล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง
เออ แล้วประสบการณ์
<laughs>
จริงจังมากเลยจริงจังมาก
จริงจังมากเลยเหรอจะบอกว่า
อ่า
ด้วยด้วยความที่ภาพลักษณ์เราออกมาเป็นแบบแนวเซ็กซี่
เซ็กซี
ค่
่
แนวอะไรเงี้ย
ะ มันจะฉับฉวยไหม
คือ ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะคนที่เข้ามาเกี่ยวกับเรื่องแบบความรักรักเอย
อ่า
เป็นแบบว่าเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยจูงมือกันไปเอออะไรเงี้ย
จับมือกันจูงมือกันไปทุกที่อย่างนี้นอนหลับจับมือกัน
จะบอกว่าน้อยมาก
อ๋อเหรอ
ก็ด้วยความที่ภาพลักษณ์ก็เป็นอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบเหมือนแบบฉาบฉวยมากกว่าคนเข้ามาจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเรื่องเซ็กมากกว่า
อ๋อเหรอ
อืมไม่ได้จริงจัง
ไม่ได้จริงจังก็คือเข้ามาก็คือพูดง่ายๆว่ามาแบบเรื่องเซ็กอะบางทีโอ้โหวันวันหนึ่งคนส่งข้อความมาเกี่ยวกับเรื่องเรื่องใต้สะดือเยอะมากอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
จนถึงไปถึงแบบการซื้อขายก็มี
มีไหมที่แบบว่ายังไม่ทันพูดพร่ำทำเพลงมาถึงภาพมาก่อนเลยแบบ
โอ้โห
อ๋อโอ้
เอิมพา
อันนี้พูดที่ถูกใจมากเลยภาพมาก่อนตัวอักษรเสมอ
ประจำ จริงเหรอ
ภาพมาก่อนตัวอักษรเสมอส่งมาก็คือด้วยความว่าพี่ครับพี่ว่าผมเล็กไปไหมพี่ว่าผมต้องเพิ่มขนาดไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย อ๋อบางคนมาในเชิงปรึกษา
โอ้เราดูใช่แนวปรึกษา
เสพสมบ่มีสมอย่างนี้
ใช่เห็นว่าเราเป็นพิธีกรเกี่ยวกับเรื่องด้านนี้
จริงเหรอ
ก็จะส่งรูปมาก่อนอักษรเสมอ
แล้วอย่างนั้นแล้วพี่ตอบเขา
โอ้เห็นจนแบบ
อืม
ยังไงอ่ะ
ก็ เลี่ยงมากกว่าเพราะว่าตอบความยาวสอง
อ๋อ
อ่านไม่ตอบ
ความยืดอ่านไม่ตอบไม่ไม่อ่านไม่อ่านมากกว่าถ้าเรา
อ่านไม่ตอบ ไม่อ่านเลย
อ๋อ
เห็นอะไรที่แบบอะไรเงี้ยอย่างล่าสุดเมื่อวาน เออพี่ครับกวนไหมครับอะไรเงี้ยเราก็บอกว่าถ้าเกิดได้ตังค์ก็ไม่กวนนะอะไรเงี้ย
อ๋
คือหมายถึงว่าถ้าคุยแล้วได้
อืม
ออ๋อ
เงินน่ะคือหมายถึงว่าเป็นงานเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีคนเออเขาไม่รู้ ไลน์ ไอ ดี เราไม่รู้อะไรเงี้ยเขาก็จะ
ค่ะ
อืม
inbox มาทางติดต่องานมาทางเอ่อข้อความ ไอ จี บ้างข้อความ Facebook บ้าง
อ่าฮะ
อ๋อ
อะไรเงี้ยเราก็จะตอบเอ่อตอบไปอะไรเงี้ย
ค่ะ อ๋อเราก็จะดูตามวัตถุประสงค์ดูจากข้อความที่เขาเขียนมานั่นแหละอย่างถ้าสมมติเขาเริ่มมาบอกว่าเออตรงนี้กวนหรือเปล่าเรารู้แล้ว
ใช่ อ๋อไม่ตอบเพราะถ้าเกิดเราตอบไปคำหนึ่งก็ไม่จบสักทีอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อ๋
ค่ะ
มีมีทุกลักษณะอาชีพอย่างเมื่อวันซืนขอโทษนะครับพระก็มี
อ ฮะ
อืม
แต่แล้ว
แล้วถามอะไรอะหลวงพี่ถามอะไร
พระนี่ก็มีพระก็พระก็มีบ่อยเราก็ไม่รู้นะเขาจะมาแนวไหนแต่เขาก็รู้อยู่แล้วว่าว่าเราทำงานลักษณะอะไรแบบไหนอย่างเมื่อ
อ๋อ
ว่าเมื่อวานหลวงเอ่อพระทักมาเราก็ถามว่าเอ่อโยมพักอยู่แถวไหนบอกว่าอยู่ชมพูทวีป แล้วก็ตอบไป เออคือเราไม่อยากจะจะตอบอะไรเยอะๆไม่งั้นก็ยาวไปเดี๋ยวก็มาถามคือบางคนเนี่ยจะมีสองแบบถามแบบโป้งเลยคือแบบ
จบบทสนทนา จบบทสนทนา อ๋อ
ค่ะ
ว่า hardcore เลยแต่
อืม
โอ้ย
บางคนก็จะมาบอกว่าเป็นน้ำแบบนิ่งๆก่อนแล้วค่อยมาบอกว่าแล้วแล้วพี่
อ๋อเช็ค feedback อ่าเช็ค
บรึ้มทีหลัง
ตื่นเช้าๆพี่อย่างนั้นอย่างนี้หรือเปล่านู่นนี่อะไรเงี้ยมาเป็นน้ำนิ่งๆกับบางคนก็แบบโป้งเลยพี่ใหญ่ไหมเล็กเท่าไหนอะไรเงี้ย
reaction อ๋ อ โอ้ย
โอ้ยแสดงว่าต้องเจอแบบสถานการณ์แบบนี้มาตลอดเลย
เออ เจอแล้วก็แต่ก่อนอ่ะด้วยความที่อย่างที่บอกโซเชียลเข้ามาใหม่ๆเราก็บอกว่าสนุกกับการเล่นโซเชียลเนอะใคร
ค่ะ
ค่ะ
ทักมาตอบหมดทักมาร้อย
โอ้ยแรกๆตอบด้วย
ทักมาร้อยตอบร้อยทักมาพันตอบ
โอ้โห
โอ
พันเดี๋ยว
ขยั
้
นี้เหรอ
นตอบมาก
ทักมาร้อยหนึ่งตอบหนึ่งยังไม่ตอบเลยถ้าเกิดว่ามันไม่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องงานเพราะว่าถ้าเกิดเรา
อ่าฮ
ค่ะ
ตอบเราก็ต้องตอบตอบไปเรื่อยอ่ะตอบไม่จบไม่สิ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
ะ โอ้ โหถ้าเดี๋ยวนะถ้าอย่างนั้นขออนุญาตถามหน่อยว่าในโลกออนไลน์ของเราตอนนี้ช่องทางเราอะมี follower มีคนติดตามอยู่ประมาณเท่าไหร่
เขามีอย่างเอออย่างที่บอกแจ็คอะอยู่ในรุ่นคนที่ใช้โซเชียลยังไม่เยอะอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้มีคนตามรวมๆก็ประมาณแสนเองอะไรเงี้ยคนอื่นก็
ค่ะ อุ้ยไม่เองนะ
อืม
ไม่เองนะ
ไม่ คนอื่นเขาเป็นล้านกันอะไรอย่างไงแต่ว่าเราอยู่ในรุ่นใช่เราอยู่ในรุ่นที่ที่เขา
แต่ก็ถือว่าเยอะ
เออใช้โซเชียลกันน้อยอะไรเงี้ย
ค่ะ
อืมแต่ตอนเนี้ย
อืมเยอะเยอะ
แต่ตอนนี้คนใช้ Facebook เหมือนบัตรประชาชนแล้วทุกคนจะต้องมี Facebook นะถูก
ใช่
ค่
ไหมแต่ก่
จะต้องไม่เถื่อน
ะ
อนอ่ะอืมแต่ก่อนไม่มีใครมีหรอกอะไรเงี้ยไฟไฮไฟก็
แล้ว ค่ะ
อืม
ไม่จำเป็นต้องมีแม่ไม่จำเป็นต้องมีอันนี้แม่มีเอ่อ
อืม
Facebook สองสามอันอะไรเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติที่คนใช้โซเชียลกันเยอะอะไรเงี้ย
<laughs> อ่าฮะ
เออแล้วอย่างที่เมื่อกี้พี่แนนแตะมานิดนึงบอกว่าเรื่องของหัวใจเนี่ยมีคนจริงจังเข้ามา
อ๋อ
เออแล้วพอเป็นแบบนี้มันจะมีไหมอะแบบคนจริงใจ
ไหม ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมีไหม
อย่างเงี้ย
ตอนนี้ปัจจุบันบอกกับตัวเองแล้วว่าเราจะเป็นแบบเขาเรียกว่า
เอ่ย
heartless เนอะหมายหมายถึงไม่มีหัวใจมานานแล้ว
โห
ไม่มีแล้วก็บอกกับตัวเองว่าตลอดไปตลอดชีวิตอะไรเงี้ยก็จะไม่มีจะไม่มีแฟนอะไรเงี้ย
อืม
เหรอ
เพราะว่าเราก็พบปะคนมาเยอะเนอะต้องบอกว่าพบปะแล้วก็เรียนรู้ศึกษาคนมาหลายๆแบบอะไรเงี้ยถามว่าเคยมีแฟนไหมก็มีแฟนล่าสุดนะเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกแล้วก็กี่ปีแล้วว่าก็ไม่มีอีกเลยแล้วก็บอกกับตัวเองว่าจะไม่มีอีกแล้วใครเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นแบบกำแพงสูงๆเลย
ค่ะ อืม ตอนนี้ก็คือปิดกั้นเลยเห
เพราะอะไรอะคือ
สมมุติว่า
รอ
เพราะว่า
ใครมาเยอะก็บอกว่าไงเจ๊อะไรอย่างเงี้ยเลยอะไรเงี้ยเราก็จะทักอย่างเงี้ยเลยว่าไงเจ๊ว่าไงคุณแม่อะไรเงี้ยก็คือปิดกั้นไปเลยคือคือแบบเฮ้ยใครคุณแม่บอกอะก็ก็พี่แหละอะไรเงี้ยคือหมายถึงว่าเราไม่มีการแบบสานต่อหรือว่าแบบกินข้าวคือมาใน
อ๋อ เหรอ
เฮ้ย
สไตล์พี่น้องอย่างเดียวอะไรเงี้ย
หรือว่าเราบอบช้ำอะไรมาหรือ
เพราะอะไร อ่ะเออมัน
ก็ส่วนหนึ่ง
เปล่า
มันช้ำเหรอหรือยังไง
บอบช้ำด้วยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือแบบคนคาดหวังก็ล่าสุดที่เลิกไปปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
พอเราคบกับเขาได้สักพักหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็คือภาพลักษณ์ของเราก็คือไฮแจ็คเรื่องบนเตียง
ค่
ไฮแจ็ค
อืม
ะ
ที่แบบออกแนวเซ็กซี่อะไรประมาณเนี้ยแล้วก็เอ่อมีประโยคนึงทำให้เรารู้สึกเลยว่าเขาไม่ได้คบเราที่เป็นเราเขาบอกว่าโหเอ้ยนึกว่าได้ไฮแจ็คแล้วจะแบบวันละสองสามรอบอะไรเงี้ยเอออะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยตายละอ๋อ
ก็คือก็เราก็มานั่งคิดว่าอ๋อเขาไม่ได้คบเพราะว่าเราเป็นเราที่
ค่ะ
อ๋อ
แบบเออเราเป็นคนแบบนี้อะไรเงี้ยเขาเขาคบเพราะว่าไฮแจ็คเรื่องบนเตียงอะไรประมาณเนี้ยต้องแบบมีเซ็ก
อืม
อืม
ที่ hardcore มีเซ็กที่แบบเหมือนที่เขาคิดไว้แบบอะไรประมาณเนี้ยครับ
โอ
อ๋
้
ประมาณนั้นก็เลยอืม
อก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้คือเรื่องของเซ็กส์กับเรื่องของหัวใจก็คือแยกกันโดยสิ้นเชิงเลย
แยกกันโดยสิ้นเชิงต้อง separate ออกจากกันเลยเพราะแต่ก่อนนะต้องบอกว่าเราก็รู้สึกว่า เขาเรียกว่าใช้ชีวิตแบบว่า เขาเรียกว่าสนุกสนุกไปกับคนรอบข้างหรืออะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ
อือหือ
พอเรารู้แล้วจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วก็ครอบครัวแบบที่จะอยู่กับเราตลอดเวลาก็ตอนนี้ก็กลับมากลายเป็นติดพ่อติดแม่แทน
อ๋อความรักที่แท้จริงก็คือความรักจากพ่อแม่ของเรา
ติดครอบครัว ใช่ อืม
ครอบครัว
เนี่ยแหละบริสุทธิ์
ติดมากติดแม่
เรา
ที่สุด
นี่คุยกันทุกเรื่องด้วยความที่พ่อแม่เป็นคนทันสมัยด้วยคุยกันได้ทุกเรื่องเราก็เลยติดก็เลยไม่ผู้ชายเขาไม่ได้สำคัญแล้วอะไรเงี้ย
อ๋อ ค่ะ อยากรู้นิดนึงอ่ะพ่อแม่เคยดูรายการเราไหม
ค่ะ
ดู
<laughs>
ดูดูหมดเขา
<laughs> ว่าไงบ้างเขาว่าไงบ้าง
จริงเหรอ
ตตอนแรกอ่ะแม่ก็เมื่อประมาณหกสิบปีที่แล้วเนาะ
อ่ะ
ก็เขาก็ไม่เห็นเดี๋ยวนี้พูดง่ายๆว่าสื่อมันก็เด้งๆไปหมดเนาะเขาก็ไม่
ค่
ค่ะ
เห็นเขาก็บอกว่าทำรายการอะไรอะทำไมไม่ทำรายการอะไรที่มันดีๆกว่านี้อะไรประมาณเนี้ยแต่กลับไปว่าตอนเนี้ยไปไหนคนก็รู้จักเราแล้วก็เราก็แบบเขาเรียกว่ามันก็เราก็ได้งานการทำก็เพราะว่าเรื่องใต้สะดือพวกเนี้ยพวกแบบเรื่องบนเตียงอะไรประมาณเนี้ยเขาก็ไม่ได้ถึงกับแบบดีใจหรือว่าชื่นชมหรืออะไรเงี้ยเพียงแต่ว่าก็รู้สึกว่าตลกดีเขาก็ยิ้มเขาเห็น
ะ ค่ะ เขายอมรับได้เข้าใจ
อืม
ก็หัวเราะแค่นั้นเอง
เขาเห็นความสำเร็จของเราเขาก็เลยยอมรับไปในตัวด้วยนะคะ
โอ้ดีจังเลย
ทีนี้เนี่ยในเรื่องของชีวิตตอนนี้นะปัจจุบันเลยพี่ไฮแจ็คทำอะไรอยู่บ้างที่ตอนนี้โฟกัสเลย
ค่ะ
โอกาสเลยก็ที่ที่ทำก็ก็จะมี เอ่อทำรายการอยู่สองรายการเนอะก็อย่างที่บอกว่า
ค่ะที่บอก
ทางรายการทำรายการอีทแดกนะครับแล้วก็รายการเที่ยวไหมพี่ติดตามทางช่องทางเมลอนไทยแลนด์นะครับ
อ๋อไม่ลอง
ก็คือทุกช่องทาง search YouTube แฟนเพจอะไรเงี้ยเมลอนภาษาอังกฤษนะเมลอน
เลย ค่ะ
แล้วก็ไทยแลนด์อะไรเงี้ยแล้วก็ทำอาหารแห้งออนไลน์
อืม
อืม
ก็คือมีพริกลืมเผ็ดใบเหมังกรยังไม่ได้เอามา
อ๋อ
อุ้ยเลิศมา
พริกลืมเผ็ดใบเหมังกรแล้วก็มีหมูฝอยพรีเมียมเป็นหมูฝอยอบกรอบใบเหมังกรอะไรเงี้ย
ก โอ
อ๋อก็คือขายของออน้ไลน์ด้วยอืม
ขายของออนไลน์ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็
โอ้ เลิศ
นั่นแหละฮะ
นี่เดี๋ยวฝากเพจเดี๋ยวขึ้นไว้ข้างล่างนี้เลยให้เข้าไปอุดหนุนกัน
เออใช่ ก็อุดหนุนกันได้
ค่ะโอ้น่ารักมากๆเรียกว่าจับออนไลน์แบบเข้ามาถูกทางในยุคนี้มากๆเลยนะคะแล้วมาจนถึงจุดนี้เนี่ยลองประสบการณ์มาหลายอย่างแล้วเนี่ยมีความคิดความฝันที่จะทำอะไรนอกเหนือจากนี้อีกไหมสำหรับพี่แจ๊ค
ค่ะ
คืออย่างที่บอกว่าเราเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดอะเนอะ
อือหือ
แล้วเราก็รู้ว่าจริงๆแล้วว่าแต่ก่อนอ่ะ ก็รู้สึกว่าโอ้โหเราต้องเกิดตายที่เนี่ยแหละแต่ว่าตอนนี้มีความรู้สึกว่าแบบเหมือนอยากจะแบบ
ค่ะ
back to the basic อะไรเงี้ยบอกว่าไป
อื
อ๋อ
ม
back to the nature อะไรประมาณเงี้ยอยากแบบมีเหมือนเขาเรียกว่าเป็นฟาร์มเล็กๆอะ
ค่ะ
อ๋อ
ฟาร์มสเตย์อะ
อ๋อ
โอ้นี่อารมณ์
อยู่
ฟาร์มสเตย์
แบบคนยุคใหม่เลยอ่ะ
แบบพอเพียงพอเพียง
ใช่ฟาร์มสเตย์แต่ว่าให้คนไปพักนะแต่ว่ามีไม่กี่หลังแบบเหมือนแบบเราไม่ต้องจ้างคนอะสามสี่หลังต่าง
ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะ
จังหวัดอะไรเงี้ย อาจจะเป็นจังหวัดที่แบบไม่ไม่ได้ใหญ่มากพะเยาน่านอะไรพวกเนี้ยที่ที่แบบว่า
อืม
มียังแบบอากาศดีๆอะไรประมาณเนี้ยหรือไม่ก็ราชบุรี
อ๋อเหมือนกับเจอความวุ่นวายมาเยอะละเราก็อยากอยู่อะไรที่แบบว่าเรียบง่ายบ้าง
ใช่ เรารู้แล้วว่าอะไร
คือเราก็จะไปอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วก็มี
อืมใช่
อืม
เผื่ออีกสักสองสาม
ฟะ
unit เอาไว้สำหรับคน
ใช่
อ๋อ
เข้าออก
ไม่ใช่โฮมสเตย์เป็นฟาร์มสเตย์แบบไปเลี้ยงนู่นเลี้ยงนี่นั่นเหมือนแบบว่าอะไรออร์แกนิกอะไรเงี้ย
อ่าฮะ ฮะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนเรารู้แล้วว่าเราเจออะไรเยอะๆแล้วอะไรที่เหมาะกับเราที่สุดอะไรเงี้ย
อืม
โอ
อ๋อ
เหมือนอะไรประมาณนั้นแหละแต่
้ เออมันก็จะกลายเป็นอีกประสบการณ์ที่
ใช่
คนละเรื่องกับสิ่งที่ทำมาเลยอีกแล้ว
ใช่แต่ตอนนี้ยังหาตังค์ได้อยู่ก็ยังทำอยู่ก่อนแป๊บหนึ่ง
อื
ก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็เก็บตังค์แล้วก็หาที่เหมาะๆอะไรเงี้ยแต่ที่มองไว้ก็คือจังหวัดน่านอะไรเงี้ยเพราะ
ม ค่ะ
อ
ว่าหลายอย่างด้วย
เฮ้ยด
ืม
เพราะว่ามีน้องๆแฟนคลับมีเพื่อนมีคนรู้จักอยู่ที่จังหวัดนี้เยอะ
ี ค่
กับอีกจังหวัดห
ค่ะ
ะ
นึ่งก็คือคนละคนละไอ้นี่เลยนะแต่เขาบอกว่าที่นี่จะร้อนกว่ากว่าราชบุรีอะไรเงี้ยเขาก็จะมีฟาร์มมีอะไรเยอะอะไรเงี้ยแต่ว่าที่นี่เขาบอกจะร้อนกว่า
อ๋อ
ค่
ค่ะ
อืม
ะ ขอให้โชคดี ขอให้ได้ทำตามฝัน ก็จะไปเป็น
ขอบคุณ
farmer ที่มีชื่อว่านายรักศักดิ์อยู่ตรงนั้น
ใช่ รักษาเออ โอ้ยเด็ดตรงเนี้ยแหละเด็ดตรงเนี้ยแหละ
ค่ะ
อือหือ
เอาล่ะวันนี้คุยกันสนุกสนานกันไปแล้วนะคะ แต่ว่าภารกิจของพี่แจ็คนะคะในฐานะของแขกรับเชิญยังไม่หมด
ฮะ
ทุกคนที่มารายการในเบรกสามจะต้องมาดวลเกมกับพิธีกรของเรานะจ๊ะ
มีเกมด้วยเหรอ
มีเกมค่ะ
มีมันเป็นธรรมเนียมและที่สำคัญเนี่ยคือผู้ชนะเนี่ยไม่ได้รางวัลนะ แต่ผู้แพ้โดนลงโทษ
<laughs> ไม่มี
โอ้
เพราะฉะนั้นแล้ว
รางวัลไม่มีรางวัล
ไม่ ต้องบอกเลยนะ เออถ้าเกิดแพ้อย่าให้ปั่นจิ้งหรีดนะเพราะว่าบอกว่าอายุเยอะแล้วเวียน เวียนหัว
เห็นทีมงานเขียนเขียนโจทย์ในการลงโทษไว้หลายอย่างมากต้องจับเลือก
จริง
ตายแล
เอาเลย
เหรอ
้ว
ใช่ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้างนะคะอ้าวเพราะฉะนั้นเดี๋ยวให้เวลาเตรียมตัวเตรียมใจสักแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าใช่ช่วงหน้ามาเล่นเกมกันค่ะ
เตรียมใจด้วย
ค่ะ